สวัสดีครับ พวกเราจากกลุ่ม ซี บี อี Sec หนึ่งครับ ผมนายจักริด วงศ์รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกห้าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สองเจ็ดสองขีดศูนย์ครับ
ผมนายโนไทยเลือวิเชียรครับ รหัสนักศึกษาหนึ่งหนึ่งหกห้าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งขีดสองครับ
ผมนายสิริกรมาแย้มครับรหัสนักศึกษาหนึ่งหนึ่งหกห้าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สามสองสี่เก้าครับ
วันนี้ครับพวกเราจะมาทำ Mini Project เกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัยใส่รหัสผ่านประตูครับ
ก็เริ่มแรกครับของระบบเราฮะก็ทำการเป็น user ครับทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ โดยที่พอล็อกอินเข้าแล้วก็ทำตรวจสอบว่าเป็นแอดมินไหมหรือว่าเป็น user ธรรมดาพอเสร็จแล้วตัวแอดมินนั้นก็จะสามารถในการ create account ให้ user แล้วก็ create create ประตู แล้วก็ใส่รหัสผ่านครับใส่รหัสผ่านให้กับประตู แล้วก็ manage ประตูก็คือ manage ว่า user นี้สามารถเข้าประตูไหนได้บ้างของระบบเรา ส่วน user ทำได้คำแค่ใส่รหัส user username ตัวเองแล้วก็รหัสผ่านเพื่อล็อกผ่านปลดล็อกปลดปลดล็อกประตูครับผม
ต่อไปนะจะเป็น class diagram นะครับ โดย class diagram ของเราจะมีทั้งหมด ห้า คลาสนะครับ โดยคลาสแรกจะเป็น class main ครับ class class ต่อไปจะเป็น class person นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น class admin กับ class user ครับ โดย class admin กับ class user จะมีแม่ก็คือเป็น class person นั่นเองครับ แล้วก็จะมีต่อไปจะเป็น class class home security G U I นะครับ โดย class person นะครับจะมี attribute ทั้งหมด สี่ attribute นะครับ ก็คือ ไอ ดี number ที่เป็น string ครับ first first name ที่เป็น string ครับ last name ที่เป็น string ครับ แล้วก็ gender ที่เป็น string ครับ ต่อไปจะเป็น class admin ครับ โดย class admin จะมี attribute ทั้งหมด สอง attribute นะก็คือ username ครับที่เป็น string password ที่เป็น string ครับ ต่อไปจะเป็น method ที่อยู่ใน admin นะครับ โดย method แรกจะเป็น set detail นะครับ โดย set detail ข้างในจะมี input username ที่เป็น string ครับ input password แล้วก็ที่เป็น string ครับ ต่อไปนะจะเป็น get username ครับ ที่เป็น string มี get password ที่เป็น string ครับ ต่อไปจะเป็น set ไอ ดี number ครับ ที่มี input number ที่เป็น string ข้างในครับ แล้วก็จะเป็นอ่า set first pass อ่า set first name ครับ ที่มี input first name ที่เป็น string อยู่ข้างในครับ แล้วก็จะเป็นอ่า set last name ครับ ที่ input ข้างใน input last name จะมี string ข้างในครับ แล้วก็จะเป็น set gender ครับโดย input gender ที่เป็น string ครับ แล้วก็อีกสี่ method ที่เหลือจะเป็น get ไอ ดี number ครับ get first name get last name แล้วก็ get gender นั่นเองครับ โดยต่อไปนะครับจะเป็น user ครับ user จะมีสาม attribute ครับก็คือ Username ที่เป็น string ครับ password ที่เป็น string แล้วก็จะมี list ที่เป็น string ครับ โดยจะมี method ข้างในก็คือ user ครับ โดย user จะมีอ่า username ครับ password I D number ครับ แล้วก็ first name last name gender ครับ แล้วก็ allow door นะครับ ต่อไปจะเป็น get username ครับที่เป็น string get password ที่เป็น string set door นะครับอ่าแล้วก็จะมี set I D number set first name set last name set gender set I D number set first name อ่า get first name get last name get gender แล้วก็จะมี get door name นะครับ ต่อไปครับจะเป็น G U I ของอ่าเป็นคลาสของ Home Security G U I ครับ โดยจะมี attribute ทั้งหมด หก ตัวนะครับ ก็คือ frame นะครับ แล้วก็จะเป็น user name ครับ ที่มันเป็นไฟล์ครับ มี password ที่เป็นไฟล์ครับ มี main menu ครับที่เป็น frame แล้วก็มี admin นะครับ แล้วก็จะมี user area list ครับ โดยจะมี method ก็คือ create admin account ครับ มี show login screen มี show door reception screen ครับ show main menu นะครับ แล้วก็จะมี show account management screen ครับ มี show door management screen มี show login for door ครับ มี find user by username ครับ show all user account show add user account screen โดยทั้งหมดนี้จะเป็นแบบ private ครับ ต่อไปครับจะเป็น activity ครับ โดย activity ของเราจะมีทั้งหมด สี่ ลายครับ ก็คือ มี internal user ครับ มี admin ครับ มี system ครับ แล้วก็จะสุดท้ายจะเป็น user ครับ โดยเริ่มแรกนะครับจะเป็นการเข้าระบบนะครับ โดย access system เข้าไปครับ แล้วก็เข้ามาที่ระบบนะครับ โดยระบบว่าจะมีการโชว์หน้าล็อกอินขึ้นมาครับ แล้วก็ทำการเข้าระบบ enter เข้าระบบเข้าไปครับ แล้วก็จะทำการตรวจสอบนะครับว่าคุณนะครับเป็นแอดมินหรือเปล่าครับ โดยถ้าอ่าคุณไม่ใช่แอดมินนะครับจะทำการโชว์ error message ขึ้นมาครับ แล้วก็ลงไปที่อ่า return login ได้เลยครับ แต่ถ้าคุณเข้ามาแล้วเป็นแอดมิน yes ก็จะเป็นอ่า display admin menu ครับก็คือจะโชว์เมนูขึ้นมาครับ ให้คุณทำ โดยจะมีทั้งหมด ห้า เมนูครับ โดยเมนูแรกคือ admin add user account โดยหลังจากเข้า add user account เราจะทำการ add user account เข้ามานะครับ ว่าให้ทำการเพิ่มข้อมูลของเพิ่มบัญชี ข้อมูลแอดมินต่างๆ ที่จะเข้ามาทำในระบบได้ครับ แต่จะเป็นเป็นก็คือระบบก็คือ view all account ก็คือทำการดูระบบครับว่าในนั้นมี account อะไรบ้างครับทำการดูว่ามีบัญชีอะไรบ้างอยู่ในระบบ ต่อไปจะเป็น door management ครับ ก็คือทำการ add edit อ่า delete door นั่นเองครับ ก็คือสามารถเพิ่มลบประตูได้เองครับ แล้วก็ทำการ update user record นั่นเองครับ แล้วก็อันต่อไปจะเป็น account management นะครับ ก็คือทำการ edit number ครับ แล้วก็ select select option นั่นเองครับ
แล้วก็เมนูสุดท้ายครับผมก็คือสามารถกดเริ่มระบบได้เลย พอกดเราเริ่มระบบปุ๊บ ก็จะดูว่า user ที่เข้ามาเข้ามาทำงานอ่ะก็ทำการเลือกประตู ว่าจะเข้าเข้ารหัสประตูจะเข้าผ่านประตูไหนบ้าง โดยที่จะทำการตรวจสอบรหัสผ่านที่ user กรอกเข้าไป ถ้ารหัสผ่านถูกก็จะทำการเข้าประตู แล้วก็ return หน้า login ครับ แต่ว่าถ้ารหัสผิดก็ทำการใส่รหัสต้องใส่รหัสใหม่ว่าเข้าระบบได้หรือไม่ครับผม
แล้วก็ทำการ return ระบบก็ทำการออกจากระบบได้ครับ
ครับต่อมาเป็นในส่วนของโค้ดนะครับ เรามีทั้งหมด ห้า คลาสนะครับ รวม class main ด้วย ก็เริ่มดูจากคลาสที่เป็นตัว person ก่อนได้ครับ person เป็นคลาสหลักนะครับ แล้วก็มี attribute นะครับ สี่ ตัวก็คือ ไอ ดี number first name last name gender นะครับ แล้วก็ตัวมีคลาสของ user user จะคือ extend มาจาก person นะครับ user เป็นคลาสของ user ทั่วไปนะครับสำหรับให้ผู้ใช้ระบบที่อยากเข้าประตูนะครับได้ใช้งาน ในส่วนของ person นะครับก็มีตัว constructor นะครับคอยใส่ข้อมูลของ user แต่ละ user แล้วก็เป็น method ในการอ่านค่านะครับ แล้วก็เซตค่าอย่างเช่น อ่านค่า username อ่านค่า password แล้วก็เซตประตูนะครับว่าอนุญาตให้เข้าประตูไหนได้บ้าง เซต ไอ ดี number นะครับ เซตรหัสบัตร เซตชื่อจริงนามสกุล แล้วก็เพศนะครับ แล้วข้างล่างก็จะเป็น method ในการอ่านนะครับ แล้วก็มาในส่วนของ admin นะครับ admin ก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่า attribute จะน้อย มีแค่ username กับ password นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นฟังก์ชันในการอ่านค่าต่างๆ มาในส่วนของปัจจัยหลักนะครับของ Home Security จี ยู ไอ นะครับ โดย Home Security จี ยู ไอ นะครับจะมี method นะครับ เริ่มแรกก็คือเป็น method create admin account เริ่มระบบขึ้นมาก็สร้างบัญชีของแอดมินนะครับในการดูแลแต่ละระบบนั้น ก็กรอก username กับ password แล้วก็มาในส่วนของ login screen นะครับ ก็คือโชว์หน้า login ว่าจะให้กรอก username กับรหัสผ่านอะไรนะครับเป็นหน้า login ทั่วไปอันนี้ แล้วก็มี show door selection screen นะครับ อันนี้ก็เป็น จี ยู ไอ ในการโชว์นะครับว่า user จะเลือกประตูไหนนะครับ แล้วก็มี show main menu นะครับ ที่จริง show main menu เนี่ยจะเป็นของ admin นะครับ ก็สั่งให้ start system ได้ add user account ได้ ดูบัญชีผู้ใช้ได้ จัดการประตูได้นะครับ เพิ่มประตูลบประตู แล้วก็มี account management นะครับ ในการแก้ไขข้อมูล user ต่างๆ อันนี้เป็น method show account management screen นะครับ ก็เข้ามาในเมนูของ account management อันนี้ก็เป็น method ในการแก้ไขตัว account ของ user นะครับ พวกมี first name last name gender แล้วก็ประตูที่อนุญาตนะครับ สามารถเพิ่มหรือว่าแก้ไขได้ โอเค แล้วก็เป็น method show door management screen นะครับ ก็อันนี้เป็น method ของ admin เหมือนกันนะครับทำการเป็น method ที่ใช้ในการเพิ่มประตูลบประตู แล้วก็ edit ชื่อประตูนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกก็มี method show login นะครับ for door อันนี้จะเป็นโชว์เป็นหน้า login ของ user นะครับในการกดเข้าไปแต่ละประตู แล้วก็จะมี username กับ password ขึ้นมาให้กรอกนะครับว่าผู้ผู้ username เนี่ยหรือว่า user ที่ต้องการเข้าประตูเนี่ยมี username กับ password เป็นอะไร แล้วก็ show all user account อันนี้เป็น method ที่แสดง user ที่มีทั้งหมดในระบบนะครับ ว่ามีกี่ user ก็โชว์รายละเอียดตามนี้นะครับ มี username มี ไอ ดี มี name แล้วก็มีมีเพศ มีประตูที่อนุญาตนะครับ โอเค ครบแล้วก็เราเราจะลองรันระบบให้ดูนะครับ อ๋อ แล้วก็มีไฟล์ door จุด txt นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ชื่อประตูที่มีในในระบบนะครับ ว่ามีประตูไหนในระบบบ้าง ก็มี tester room มี manager room นะครับ มี ซี อี โอ room มี เอช อาร์ room นะครับ ลองรันระบบให้ดู เริ่มจากรันระบบนะครับ ก็จะเป็นหน้า create อ่า admin account นะครับ เราจะกรอกเอ่อ username กับ password ของ admin เข้าไปนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็รหัสผ่านก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ กดสร้าง admin ขึ้นมา ก็ admin account create success นะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นหน้า login นะครับ เราจะกรอกหน้า login ของ admin เข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ กับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเรากรอกผิด ก็จะขึ้น error นะครับ แล้วก็มาในส่วนของหน้า main menu นะครับ ก็มีทั้งหมด ห้า เมนูให้เลือกนะครับ Start System ก็คือเริ่มระบบเลยก็จะไปเริ่มหน้าให้เลือกประตูเลยนะครับ เหมือนการเริ่มระบบรันระบบเลย แล้วก็มี Add User Account เริ่มที่ Add User Account นะครับ ก็เป็นการเป็นเมนูของการสร้างบัญชีผู้ใช้นะครับ อย่างเช่น Username ผมจะเอาเป็นอโนไทยนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ไอ ดี number ก็เป็นรหัสนักศึกษาผมแล้วกัน หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ First name last name ก็เป็นชื่อนามสกุลนะครับ เพศก็เป็นเพศชาย แล้วก็ select door นะครับ อันนี้เป็น select door ที่เราจะอนุญาตให้ username ที่ชื่อ อโนไทยเนี่ยเข้าเข้าถึงประตูไหนได้บ้าง เข้าถึงห้องไหนได้บ้างนะครับ อย่างเช่นนี้มีให้เลือกมี tester room มี manager room C E O room H R room นะครับ อันนี้ผมจะอนุญาตให้เข้าไปที่ tester room ได้แค่ประตูเดียวนะครับ ก็กด add door ขึ้นมา ก็จะมีอันนี้ แต่ว่าถ้าผมอยากให้ manager room ให้อโนไทยเนี่ยเข้า manager room ได้ ก็กด add door เข้าไป ก็จะมีทั้งหมด สอง ประตูนะครับ แล้วกด add user ขึ้นมา แล้วก็กลับมาที่หน้า main menu นะครับ ก็เราจะดูในส่วนของ view all account ก่อน ก็คือดูว่า account ในระบบเนี่ยมี account อะไรบ้าง อย่างเช่นนี้ก็มีแค่ account อโนไทย account เดียวนะครับที่ อยู่ในระบบ แล้วก็ allow door ก็มี tester room กับ manager room นะครับ สอง ห้องที่เข้าถึงได้ อันนี้ก็เป็นข้อมูลต่างๆ ก็กลับมาที่หน้าหลัก ต่อมาเป็น door management นะครับ เมนู door management ก็เป็นการแก้ไขประตูในระบบนะครับ ว่าอยากแก้ไขประตูไหนอยากเปลี่ยนชื่อหรือว่าอยากเพิ่มประตูนะครับ อย่างเช่นผม add new door เข้าไปเป็นเอาเป็น staff room นะครับเพิ่มเข้าไป ก็จะมี staff room อยู่ในระบบนะครับ แล้วก็อยากลบ staff room ก็ลบได้นะครับ แล้วก็ edit ก็ edit ชื่อได้นะครับ ต่อมาเป็น account management นะครับ account management ก็ข้างบนจะเป็นเมนูของการเลือกนะครับ ว่าจะแก้ไข user ไหน ข้างล่างก็อยากแก้เอ่อ attribute อะไรของ user นะครับ ก็มี ไอ ดี number มี first name last name มี gender แล้วก็มีประตูที่อนุญาตนะครับ อย่างเช่นอันนี้กดเข้ามาที่ user อโนไทยแล้วก็ edit ประตูที่จะอนุญาตนะครับ แล้วก็กด edit ก็สังเกตว่าถ้าเป็นคลุมดำแสดงว่า user นั้นที่เป็นคลุมดำเนี่ยแสดงว่าประตูนั้นเนี่ยได้อ่า user นั้นได้รับอนุญาตในการเข้าประตู สอง ประตูนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีไม่มีคลุมดำเนี่ยแสดงว่าไม่ได้รับอนุญาตนะครับ แล้วก็ถ้ากดซ้ำแล้วกดโอเคที่ในประตูที่มีคลุมดำเนี่ยจะถือว่าเป็นการยกเลิกนะครับ ไม่ให้ user นั้นเข้าสิทธิ์ประตูนั้นได้ ก็จะไม่มีคลุมดำแต่ถ้าผมกดเพิ่มที่ C E O room ก็เป็นการเพิ่มสิทธิ์ให้อโนไทยเข้า C E O room ได้ ก็จะขึ้นคลุมดำนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น edit เพศ edit นามสกุลนะครับทั่วไป แล้วก็มาดูที่เมนูสุดท้ายนะครับ Start System ก็เป็นการเริ่มระบบ เริ่มระบบขึ้นมานะครับ จะมีทั้งหมด สี่ ประตูตามที่เรามีระบบนะครับ มีในระบบ แล้วก็สมมติว่าอโนไทยเข้า Tester Room ได้นะครับ ก็เอาเป็นอโนไทยรหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็อ๋อ อ้าว หมดหมด เราใช้ โอเค เดี๋ยวผมจำลองอีก account หนึ่งให้ดูนะ เอาเป็น A ตัวเดียว รหัสผ่าน หนึ่งสองสามสี่ นะครับ แล้วก็ ไอ ดี number first name เอาเป็น A last name เป็น R แล้วก็ให้เข้าได้ tester room กับ manager room นะครับ add user A หนึ่งสองสามสี่ นี่นะครับ ถ้าเราลองสร้าง account ใหม่นะครับ เมื่อกี้อาจจะเกิด error แล้วก็มี username สมมุติถ้า username A รหัสผ่าน หนึ่งสองสามสี่ ที่เข้าประตู tester room ได้กดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นว่า access grant นะครับ to tester room ก็คือเขามีสิทธิ์เข้าถึงนะครับ แล้วก็ลองให้เข้าประตูที่ไม่รับอนุญาตนะครับ อย่างเช่น เอช อาร์ room staff room ก็เข้าไม่ได้นะครับ แต่อันนี้ลบไฟล์น่าจะมีผิดนะครับโอเค ก็เมื่อกี้ A เข้าได้แค่ tester room กับ manager room นะครับ แต่ว่าเข้า ซี อี โอ room ไม่ได้ ก็ระบบก็ประมาณนี้นะครับ
ซึ่งระบบของเรานะครับจะเป็นการจำลองเข้าประตูของจริงครับ อย่างเมื่อกี้ที่ที่เพื่อนนำเสนอไปครับ คือการถ้าเราเข้าระบบสตาร์ทระบบแล้วแล้วถ้าเราใส่รหัสผ่านก็เหมือนเราใส่รหัสผ่านที่ประตู ก็ทำให้เหมือนว่าเราใส่รหัสประตูจริง ๆ ถ้าใส่ได้ก็คือเปิดประตูได้ ถ้าใส่ไม่ได้ประตูก็จะไม่เปิดนั่นเองครับ ก็วันนี้กลุ่มของพวกเราจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ
อ่า